สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไพฑูรย์นาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน อี พี เอส สิบ ซึ่งเป็นการนำเสนอการพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ โดยใช้ภาพจากกล้องพันเอกนะครับ เรายังอยู่ในประเด็นการศึกษาที่ เก้า การพิจารณาพระสมเด็จรายองค์ตามหลักการทางเคมีกายภาพ วันนี้เราจะมาชมพระรุ่นใหม่ พระสมเด็จวัดระฆังรุ่นครบร้อยปีชาติกาลของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี สร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ตอนนี้อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ดังนั้นเรามาศึกษากันว่าพระสมเด็จที่มีอายุประมาณ ห้าสิบ ปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพอย่างไรบ้าง ไปตามชมกันครับ ภาพแสดงการกัดกร่อนบนที่สูง ไหลไปทับถมในที่ต่ำทำให้ในที่สูงชั้นแคลไซต์จะบางใสมองทะลุถึงเนื้อในองค์พระเห็นเป็นสีน้ำตาล จากการแพร่กระจายของน้ำมันตั้งอิ้วแทรกซึมอยู่กับชั้นบางๆของผลึกแคลไซต์ให้ความรู้สึกสวยซึ้งในตา ส่วนบนพื้นที่ต่ำ ชั้นแคลไซต์จะทับถมหนาหลายชั้นไม่เป็นระเบียบมีหลากหลายมิติ คล้ายตาข่ายหรือรูพรุน เพราะเพราะเกิดต่างเวลากัน มองไม่ทะลุลงไปถึงข้างล่างจึงเห็นเป็นปื้นสีสว่างขาวตามสีของแคลไซต์ นอกจากนี้พื้นที่ใกล้ที่สูงก็จะมีชั้นแคลไซต์ที่หนากว่าพื้นที่ไกล และพื้นที่ใดที่ถูกขนาบข้างด้วยพื้นที่สูง เช่นซอกรักแร้ ก็จะมีชั้นแคลไซต์ที่หนาเนื่องจากเกิดการไหลทับซ้อนของทั้งสองฝั่งนั่นเอง ปรากฏการณ์กัดกร่อนบนที่สูงทับถมในที่ต่ำยังเกิดขึ้นน้อยมองเห็นคราบขาวของชั้นแคลไซต์คลุมเนื้อพระ เริ่มมีให้เห็นเส้นแนวการไหลของแคลเซียมไบคาร์บอเนต ซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์ทางเคมีกายภาพ เรื่องกัดกร่อนบนที่สูงทับถมในที่ต่ำนั่นเอง แต่อยู่ในสภาพที่พระยังมีอายุน้อยเพียง ห้าสิบเอ็ด ปี ภาพนี้แสดงบางตำแหน่งของผลึกแคลไซต์ สีใสๆเคลือบอยู่บนผิวพระลักษณะเป็นแบบก้อนเกล็ด หรือกรานูล่าเป็นผลึกแคลไซต์ที่ยังอายุไม่มาก จากนั้นจะถูกพัฒนาต่อไปเป็นผลึกแบบเกล็ดที่มีระเบียบกว่า หรือผลึกแบบทึบ ช้าหรือเร็วจะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม ภาพนี้แสดงผลึกแคลไซต์ในลักษณะเส้นใยหรือไฟบรัส จะพบมากขึ้นตามอายุพระที่มากขึ้น เพราะต้องใช้เวลาในการก่อตัวในลักษณะโซดาสตรอ ซึ่งเป็นท่อปลายเปิด มีเปลือกนอกเป็นแคลไซต์ภายในกลวง ทำให้เกิดการไหลของแคลเซียมไบคาร์บอเนตไปตามท่อยาวขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็เป็นไปโดยช้ามากๆ เพราะแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตปิดปากท่อทันทีเมื่อหมดความชื้นในอากาศ ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์สีใสๆที่เคลือบบนผิว เป็นลักษณะผลึกแบบทึบตันหรือคอมแพคของแคลไซต์ เกิดจากการเยิ้มของชั้นแคลไซต์เดิมละลายหลอมรวมกันเป็นแคลเซียมไบคาร์บอเนต แล้วแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นแคลไซต์ใหม่อีกครั้ง เชื่อมร่องรอยรูพรุนให้ดูเป็นเนื้อเดียวกัน มักเกิดขึ้นในบริเวณที่มีชั้นแคลไซต์บางๆ เริ่มเห็นแนวของการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดแคลเซียมไบคาร์บอเนตและแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นแคลไซต์ เห็นเป็นแนวลายเส้นในบริเวณพื้นที่ลาดชัน ซึ่งยังไม่ชัดเจนมากนักเนื่องจากผ่านกาลเวลาไม่มาก ผิวชั้นบนยังมีความขรุขระมากจึงทำให้โฟลว์ไม่ค่อยราบรื่น เส้นแนวเลยยังไม่ชัดเจน ภาพนี้แสดงเม็ดมวลสารด้านหน้าพระ ซึ่งมีให้ดูประปรายใต้ชั้นแคลไซต์ที่ทับถมกันหลายชั้น ดูเป็นร่างแหและรูพรุน ภาพนี้แสดงเม็ดมวลสารด้านหลังพระ ซึ่งมีให้ดูประปรายใต้ชั้นแคลไซต์ที่ก่อตัวในลักษณะของหยดน้ำที่ยังดูสดใหม่ เคลือบผิวเดิมที่มีรอยหมึกประทับตราวัดจนดูเลอะเลือนไป ภาพนี้แสดงเม็ดมวลสารและรอยร่นเขยื้อนของเนื้อพระจากการกดตัดขอบข้างแบบโบราณ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพบนพระสมเด็จวัดระฆังรุ่นร้อยปี ซึ่งก็ยังคงเป็นไปตามหลักการทุกประการนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ศึกษาความเก่าใหม่ของผลึกแคลไซต์ด้วยนะครับ กดติดตามช่องพระตระกูลเก่าไว้นะครับ เพื่อที่จะได้พบกับเทคนิคใหม่ๆในการดูพระสมเด็จ ไว้พบกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ